นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลได้ลงมาทักทายสื่อมวลชนภายหลังจากออกรายการที่ไทยรัฐทีวีพร้อมกล่าวขอบคุณนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยที่ให้กำลังใจหลังจากทราบว่ากกต.ส่งคำร้องเรื่องที่ตนถือหุ้นสื่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญโดยนายพิธาให้สัมภาษณ์ว่าขณะนี้สติและกำลังใจยังดีอยู่พร้อมเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ไม่มีปัญหาอะไรไม่ห่วงว่ากรณีนี้จะเป็นปัจจัยในการโหวตนายกรัฐมนตรีซึ่งสวหลายคนก็ออกมาแสดงจุดยืนว่าเป็นนักการเมืองของประชาชนตอนนี้ไม่รู้จะต้องตั้งรับอย่างไรเพราะว่าไม่มีโอกาสในการชี้แจงข้อกล่าวหาเนื่องจากห้วงเวลาในการดำเนินการมีเพียง 32 วันซึ่งเป็น1วันก่อนโหวตนายกรัฐมนตรีถือเป็นระยะเวลาที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์เมื่อเทียบกับคดีของรัฐมนตรี 4-5 คนที่ผ่านมาซึ่งรัฐมนตรีที่ใช้เวลาดำเนินคดีมากที่สุดมากถึง 300 กว่าวันขณะเดียวกันก็พร้อมชี้แจงหากศาลรัฐธรรมนูญเปิดการไต่สวนนายพิธากล่าวว่าตนหวังว่าจะไม่เป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองจนทำให้สู่การชุมนุมในขณะนี้เพราะการกลั่นแกล้งตนเพียงคนเดียวมีราคาจ่ายที่สูง ระบบกลไกในการบริหารราชการและบริหารประเทศและหลักเกณฑ์ที่เป็นบรรทัดฐานของนักการเมืองซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายหากจะสกัดกั้นตนเพียงคนเดียวหรือพรรคก้าวไกลแต่เป็นเสียงของประชาชนส่วนการชุมนุมที่เกิดขึ้นนายพิธาเชื่อว่าจะไม่มีปัญหาอะไรโดยส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยคือการรวมตัวกันอย่างสันติเพื่อควบคุมวาระทางสังคมซึ่งตนย้ำว่าไม่ได้เสียขวัญกำลังใจอะไรเข้าใจว่ามวลชนมีอารมณ์เพราะเขาเลือกคนของเขามาแล้วหากมุทะลุมากเกินไปจะไม่เป็นผลดีอะไรที่สำคัญอะไรที่ยิ่งใหญ่ต้องใช้เวลาและมีความยากเสมอตนเชื่อว่าจะบริหารจัดการสถานการณ์ได้และในวันพรุ่งนี้จะเดินทางเข้ารัฐสภาเป็นปกติพร้อมแสดงวิสัยทัศน์ นายพิธากล่าวว่าอาจมีความเป็นไปได้หรือจะแย่กว่าเดิมเมื่อสถานการณ์ต้องถึงจุดที่ต้องเลือกตามที่เลขาธิการพรรคก้าวไกลได้บอกไว้เพราะความท้าทายของประเทศไทยตอนนี้หนักกว่าช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาหลังจากที่เจอสถานการณ์โควิด -19 และสงครามต่างๆถึงต้องการรัฐบาลที่มีเสถียรภาพและมีความชอบธรรมในการบริหารสามารถขอความร่วมมือจากประชาชนได้ซึ่งนั่นหมายถึงต้องมาจากการเลือกตั้งโดยตอนนี้ยังไม่ได้มีการประเมินสถานการณ์สวว่าจะมีการโหวตให้เท่าใด
ผมก็หวังว่าไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าการที่จะกลั่นแกล้งผมคนเดียวเนี่ยมันมีราคาที่ต้องจ่ายสูงกับระบบกลไกในการบริหารราชการบริหารประเทศแล้วก็หลักเกณฑ์ในการ ดูแลเรื่องของบรรทัดฐานนะครับของคนที่จะมาเป็นนักการเมืองอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายถ้าจะแค่สกัดกั้นผมคนเดียวหรือว่าพรรคก้าวไกลโดยที่ไม่ให้เข้าเนี่ยแต่มันเป็นเรื่องของเสียงส่วนมากของประชาชนที่ออกไปการเลือกตั้งในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาก็เป็นความหวังของเขานะครับส่วนการ ชุมนุมผมก็มั่นใจว่าจะไม่มีสถานการณ์อะไรแต่ต้องเข้าใจว่าส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยคือการ รวมตัวกันอย่างสันติเป็นการควบคุมวาระทางสังคมแต่ว่าผมก็พยายามที่จะอธิบายผ่านรายการไปเมื่อกี้ว่าผมไม่ได้เสียขวัญกำลังใจอะไรดีประชาชนก็เช่นเดียวกันแล้วก็เรื่องแบบนี้บางทีเข้าใจว่ามีอารมณ์แต่ว่าเพราะว่าเขาก็ต้องออกไปเลือกมาคนของเขามาแล้วแต่ถ้าเกิดพวกเรามุทะลุมากเกินไปเนี่ยมันก็จะไม่เป็นผลดีกับสิ่งที่พวกเราจะทำอะไรที่มัน สำคัญอะไรที่มันยิ่งใหญ่มันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ยากเสมอแต่ว่าผมคิดว่าเราสามารถบริหารจัดการสถานการณ์ต่างๆได้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ยังเข้าสภาตามปกติแล้วก็แถลงวิสัยทัศน์เหมือนเดิมนะครับ